ถ้าเป็นเหมือนแบบต้องมัวใช่ไหมที่เป็นมาก
ถึงเวียดนามเราต้องพูดว่าอะไร Xin chào <laughs> ตอนนี้มีหนึ่งคนนะคะที่เจ็บหูแล้วก็พยายามเป่าหูอยู่
ขอต้อนรับเข้าสู่ทริปดาราของพวกเรานะครับ
อันนี้นะคะคือเราก็จ้างแกร็บมา1วันนะคะ ตกลงกันที่ 1,800 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่เนี้ยคือคนเนี้ยคือรีวิวเยอะมากในเพจ เดี๋ยวพาไปดูเที่ยวกัน ว้าวคือรถที่เขามารับเรานะคะ วันนี้มากัน5คน อันนี้ค่ะน้องบอสเราก็ชื่อนั่งรถ
ก่อนเริ่มทริปนะคะ ก็คือแวะทานอาหารก่อนที่ร้านบานเซียวบุตงค่ะ ร้านนี้คือร้านแหนมเนืองนะคะ ร้านนี้คือดังไหมก็ดังนะทุกคนเพราะว่ารีวิวในไทยอะคือเยอะมากๆเลยเลยทำให้เราได้มาร้านนี้ <laughs> อีกชื่อหนึ่งนะคะ ว่าแหนมเนืองป้ายเหลืองนะคะ คนไทยจะเรียกกันอย่างนั้นจะอยู่ร้านในสุดนะทุกคนอย่าเดินผิดนะ เข้าซ้ายขวาไม่ได้นะ ว่ากันไม่ได้นะทุกคน คือร้านข้างในเวียดนามบอกเลยว่าตรึมมากเยอะมากๆแม่นะคะ ก็คืออาหารที่เราจะได้ทานกันในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าตั้งหน้าตั้งตารอมากดูแต่ละคนทำหน้า พอมาสักพักหนึงนะคะ เขาจะผักมาวางค่ะ พร้อมน้ำจิ้มนะคะณจุดนี้บอกเลยว่าเตรียมตัวเอาแอลกอฮอล์มาล้างมือให้เรียบร้อยเพราะเราต้องใช้มือเปิบกันทุกคนมาแล้วขนมจีนนะคะ มาเป็นอย่างแรกเลยจะมาให้ตื่นตาตื่นใจกัน
ลองกินสักหนึ่งคำเลยอะลองกินเลยเจ๊ อร่อยปะ เป็นไงบ้าง รสชาติ
นัว คล้ายๆหมูสะเต๊ะแต่มันจะหวานน้อยกว่า
มา นี่นะคะ
ในที่สุดก็มาแล้วนะคะตอนนี้จะเป็นหมูแดงเนืองของเราที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ คือมาเสิร์ฟแบบเอ๊ะเดินถือมาเลยจ้า จะบอกว่าโอ้ยกลิ่นหอมมากๆนะคะ หอมเตาถ่านมาก ตัวนี้จะเป็นขนมเบื้องยวนค่ะ คือไส้ก็แน่นๆนะทุกคน นี่นะคะ ขอถ่ายรูปสักหนึ่งแมตช์ก่อนอันนี้
อันนี้จะเป็นเบื้องยวนแหนมเนืองแล้วก็หมูแหนมเนืองแล้วก็ยำขนมจีนจ้า น่ากลัวมาก
เอาทุกอย่างเข้าไปตรงกลางหมดเลยนะจ๊ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือห่อน้องม้วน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 แล้วก็จิ้มเข้าไปน้ำจิ้มเลย แป้งของที่นี่นะคะ เขาจะไม่ได้ชุบน้ำนะคะ ต่างจากบ้านเรานิดนึง พอน้ำจิ้มอะไปโดนแป้งมันก็เกิดความละลายใช่ปะจะบอกว่ามันอร่อยนะ จริงๆ คือชอบอะ
นี้ให้กี่คะแนน ร้านนี้ให้กี่คะแนน ร้านนี้ให้กี่คะแนน
ไอ้นี่มะม่วงกวนเหรอ
นะครับ
เต็มเท่าไหร่ดีอะ
เต็ม5
เต็ม5
แต่อร่อยจริงๆนะแหนมเนืองอร่อยมาก หมูมันจะหวานๆเค็มๆ แต่ว่าสถานที่อาจจะตกใจนิดนึง แต่ว่ารสชาติดีมาก พี่นัทให้กี่คะแนนคะ พี่นัทให้กี่คะแนน
3.5 อร่อยแล้วเนาะ
พี่นัทให้กี่คะแนน
แต่ทำใจไม่ค่อยได้อะ
3
จริงเหรอ ไปร้านใหม่กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไป ซื้อเสื้ออาหยา ที่ตลาดหาน นี่ ข้างทางสวยอ่ะ
Evening you want go, I can take you here. You can stop here to take photo.
พอซื้อชุดอายาเสร็จแล้วก็มาร้านที่โซนทรามารีนาคาเฟ่กันเลย ร้านนี้เพิ่งเปิดด้วยนะทุกคนบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะมุมสวยมากแสงสวยมาก วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารทะเลนะคะ ชื่อดังที่ร้านไฮซานเบอร์มานค่ะ ร้านนี้นะคะจะบอกว่าซีฟู้ดสดมากเลยทุกคนบอกเลยว่าดีมากสดมาก ราคาอาจจะสูงกว่าตลาดกลางคืนนะคะ แต่บอกเลยว่าคุณภาพเลิศจริง ๆ รสชาติคือมันเจ้มจนมากทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นหอยหวานนะคะ บอกเลยว่าดูดจวบจวบนี่คือแบบฟินมาก ดูหน้าสิคะฟินไม่ฟินถามเขาดู จะบอกว่าจริงๆ แล้วดานังดังมากเลยนะคะ เรื่องอาหารซีฟู้ดเพราะว่าของเขาสดมากๆเลย ด้วยความที่เมืองเขาอยู่ติดทะเลด้วยทำให้อาหารทะเลของเขามีราคาถูกมากถ้าเทียบกับบ้านเรา ทุกคนยิ่งตลาดกลางคืนนะคะ จะบอกว่าราคาดีมากๆ ราคาแบบจับต้องได้ราคาถูกมากๆอ่ะคือถ้าแม่มีโอกาสไปดานังอีกรอบแม่ว่าแม่จะแวะไป แต่ร้านเนี้ยบอกเลยว่ามันต้องมากินจริงๆอะทุกคนเพราะแบบมันเด็ดมากแม่มาร้านเนี้ย2 วันติดเลยนะตอนที่อยู่ดานังไม่ได้เลยน้ำจิ้มตัวนี้เรียกว่าน้ำจิ้มพริกเกลือนะคะ
ที่ขาด
มันจะแบบเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มพริกไทยแล้วก็จะมีความเปรี้ยวของมะนาว วันนี้ขอลาเท่านี้เจอกันพรุ่งนี้จ้า Xin chào วันนี้อยู่ที่ Happy Bread มีนะคะ เริ่มต้นวันดีๆ ด้วยขนมปังบ้านหมี่สักชิ้นก่อนเดินทาง ที่เด็ดของที่นี่นะคะ ก็คงจะเป็นขนมปังอะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่เคยกินร้านอื่น ตัวขนมปังจะกรอบมากเลยนะคะ ส่วนตัวไส้ก็ทำมาได้ดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้ำผลไม้ของที่นี่จะเป็นคั้นสดทุกแก้วเลย จะแบบไม่มีเทใส่กล่องจากกล่องอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคน คือแบบสดๆตรงนั้นเลย ที่สำคัญนะคะ จะบอกเลยว่าซอสพริกต้องใส่นะทุกคน เพราะว่าแบบซอสพริกนี่มันจะออกเค็มๆ มันไม่ได้เผ็ดแบบบ้านเราอะจะบอกว่ามันอร่อยมาก คือซื้อกลับบ้านอะไอซอสพริกตัวเนี้ยแบบชอบมาก ตัวบ้านหมี่ตัวนี้นะคะ มันใหญ่มากๆจริงๆเลย แบ่งได้2ชิ้นเลย จะบอกว่าข้างในทีเด็ดสำหรับแม่ว่าจะเป็นตัวมะละกอนะ เพราะว่าเวลากินแล้วอะค่ะ มันทำให้แบบเราไม่รู้สึกเลี่ยนทำให้รู้สึกแบบกินได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อไม่อิ่ม กินเท่าไหร่ก็กินแบบไม่พออะไรอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกว่าแบบมันทำให้รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ กินได้เพลินจริง ๆ เลยค่ะร้านนี้จะบอกว่าดี มาต่อกันที่คาเฟ่นี้เลยดีกว่าค่ะ ชื่อว่ารีพาย1988 ใครเคยดูรีพาย1997 กันบ้าง จะบอกว่าถ้าใครเคยดูคงจะอินเหมือนแมม เพราะแมมเห็นแค่ชื่อร้านทำให้แมมแบบอยากมาเลยทุกคน บรรยากาศร้านทำได้อบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ทุกมุมของที่นี่แสงเข้าถึงทำให้การถ่ายรูปของเรานั้นสวยมาก ตัวขนมและเครื่องดื่มนะคะ จะบอกว่ารสชาติดีมาหน้าตาเลย เอามาถ่ายรูปก็สวย เอามากินก็อร่อย ส่วนด้านราคานะคะ ก็คือจะพอๆกับคาเฟ่ในเมืองไทยเลย อันนี้แวะถ่ายกระจกหน้าร้านนะคะ คือแค่กระจกหน้าร้านแสงยังสวยด้วย อันนี้คือไม่ได้แต่งสีดูดสีเพิ่มนะ มันเกาหลีมาก หลังจากที่ปล่อยให้น้องบอลนอนพักไปนะคะ ก็ถึงกันสักทีหนึ่งจุดขึ้นกระเช้าไป Banahil วันนี้แม่นอนข้างบนนะคะ ที่เมอร์เคียวนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสค่ะ ก็ขึ้นกระเช้าด้านนี้พร้อมสัมภาระกันเลย จะบอกว่าวิวหลักล้านมากเลยอะในคลิปนะคะ จะมีคนกลัวความสูงแล้วหนึ่งค่ะ โอ้โหหลับตาปีเลยทีเดียว ถึงแล้วจะบอกตื่นเต้นมากข้างบนอากาศเย็นอากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนอากาศแบบสบายๆเลยอะพอมาถึงนะคะ พี่ๆเขาก็จะมาช่วยเรายกกระเป๋าเข็นกระเป๋าเพราะว่าทางเดินอะก็ไกลอยู่นะคะ จากตัวที่แบบเคเบิลมาส่งอะพอไปถึงจุดเช็คอินก็ถือว่าไกลพอสมควร นี่นะคะแวะทักทายกันนิดนึง บรรยากาศด้านบนจะบอกเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสที่สวยมากและใหญ่มากเลยทุกคนนี่คือเป็นครั้งแรกสำหรับแมมที่แบบมาเห็นอะไรแบบนี้เลยนะ ใครมาดานังนะคะ แนะนำให้แวะมาที่ Banahil แล้วนอนค้างที่เมอร์เคียวนะคะ สักคืนหนึ่งแบบแมมจะบอกเลยว่ามันคุ้มค่าในการมามากๆเลย
สำหรับใครที่อยากมา Banahil จริงๆนะคะแหม่มแนะนำว่าให้จองที่พักก่อนจองตั๋วเครื่องบินค่ะ เพราะว่าที่พักเต็มไวมาก
ราคาห้องพักที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ ถ้า 2 คนเนี่ยตกอยู่ที่ 3,173 บาท แล้วก็ห้อง 3 คนที่ยำจองอยู่ที่ 4,833 บาทแมมว่าราคากับวิวที่ได้ก็คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เปิดห้องโชว์ทุกคนกันดีกว่านะคะ ห้องนี้นอนทั้งหมด 3 คนก็มีแมวมีน้องแล้วก็มีแม่นะคะ ห้องขนาดกำลังดีเลยค่ะ สบายมากเลยไม่อึดอัด แต่จะบอกว่ากลางคืนน่ะหนาวมาก
แล้วนะนี่ ทุกคนอ่ะดู ตอนแรกเหมือนเขาใหญ่ตอนแรกเฮ้ย อุ๊ย สวยมาก ตอนนี้จะ5 โมงแล้วใช่ปะนักท่องเที่ยวต้องลงใช่ไหมก็จะเหลือแต่คนที่แบบพักบนโรงแรมเนี่ยก็จะได้แบบถ่ายรูปแบบโล่งๆถ้าใครถ่ายรูปโล่งๆก็คือมาได้ ไปเที่ยวกันดีกว่า คืออะไรอ่ะ เขาปิด5 โมง
อันนี้คือสวนสนุกที่ไม่ต้องเสียตังค์เล่นเลยนะทุกคนเล่นได้ฟรีเลย อันนี้นะคะจะเป็นอาหารที่จะบอกว่าเป็นห้องอาหารเดี๋ยวมันขึ้นชื่อไว้ให้จะบอกว่าอร่อยมาก ซุปหัวหอมอร่อยมาก คืนนี้ก็ขอลาไปด้วยเส้นสปาเกตตี้นะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ จุดหมายแรกของเราก็คือ Golden Bridge เจ้าสะพานมือนี้เองค่ะทุกคน จะบอกว่าวิธีการไปก็คือนั่งกระเช้าลงไปเลยจ้าแบบสวยๆ ถึงแล้วนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศจริงคือสวยมาก เห็นแล้วแบบตะลึงไปเลยทุกคน แนะนำให้มาก่อน9โมงเช้านะคะ เพราะไม่งั้นคนจะเยอะมากๆ แล้วก็จะอดถ่ายรูปกัน
นี่คืออะไร เข้ามาขายตัว เขาชวนฉัน นี่นะคะข้างในสักพักหนึ่งก็จะ
ฝั่ง Golden Beach นะคะ ก็คือจะมีพวกสวนดอกไม้ มีของเยอะแยะเลยให้ถ่ายเล่นนะคะ และที่สำคัญก็คือมีน้ำมีนมขายไม่ต้องแบกมาทุกคน ฝั่งนี้ก็มีขายเหมือนกัน ที่สำคัญนะ ที่เนี่ยมันเหมาะกับครอบครัวเหมาะกับแฟน feel เพื่อน feel แฟนมาได้หมด เพราะว่ามันโอเคมากสำหรับเราและสำหรับทุกคนเราเชื่อว่า ฝากติดตามนะคะ EP หน้าจะไปกินที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย